การประเมินโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขระดับเพชร ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ข้อมูลสถานศึกษา โรงเรียนบ้านหนองตาดำ เป็นโรงเรียนขยายโอกาสขนาดกลาง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์ เขต สาม สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ตั้งอยู่ที่ หมู่ที่ หก ตำบลเย้ยปราสาท อำเภอหนองกี่ จังหวัดบุรีรัมย์ จัดการศึกษาในระดับชั้นอนุบาลปีที่ หนึ่ง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ปัจจุบันมีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบแปด คน ภายใต้การบริหารโรงเรียนโดย นายพีรพงศ์สุขแสวง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองตาดำ ข้าราชการครูจำนวน สิบสี่ คน พนักงานราชการ หนึ่ง คน ครูธุรการ หนึ่ง คน และลูกจ้างประจำ หนึ่ง คน จำนวนนักเรียนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ หนึ่ง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม จำนวนทั้งสิ้น สองร้อยยี่สิบหก คน จากการศึกษานักเรียนเป็นรายบุคคลพบว่าไม่มีนักเรียนที่ติดยาเสพติดและอบายมุข และไม่มีนักเรียนกลุ่มเสี่ยง ดังนั้นจึงมีนโยบายให้ครูและบุคลากรทางการศึกษาดำเนินการให้ความรู้ด้านยาเสพติดแก่นักเรียนเป็นประจำอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้นักเรียนไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด โดยได้นำนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ ตามกลยุทธ์ สี่ต้อง สองไม่ สู่การปฏิบัติระดับโรงเรียน อีกทั้งได้ดำเนินการตามยุทธศาสตร์ ห้า มาตรการ ตามโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ประกอบไปด้วยมาตรการดังต่อไปนี้ การดำเนินงานตามมาตรการด้านการป้องกัน โรงเรียนบ้านหนองตาดำมีการจัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์เพื่อป้องกันยาเสพติด การสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า การบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนัน การทะเลาะวิวาท และส่งเสริมสนับสนุนให้นักเรียนห่างไกลจากยาเสพติด สร้างภูมิคุ้มกันให้กับนักเรียนได้มีทักษะชีวิต ปลอดภัยจากยาเสพติดได้อย่างยั่งยืน มีกิจกรรมที่จัดขึ้นหลายกิจกรรม อาทิเช่น กิจกรรมแข่งขันกีฬาต้านภัยยาเสพติด กิจกรรมสร้างเสริมคุณธรรมจริยธรรม กิจกรรมป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษา กิจกรรมดนตรีนาฏศิลป์ กิจกรรมฝึกทักษะอาชีพ กิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ กิจกรรมค่ายลูกเสือต้านภัยยาเสพติด การบูรณาการการเรียนการสอน การทำโครงงานป้องกันยาเสพติด เป็นต้น การดำเนินงานตามมาตรการด้านการค้นหา โรงเรียนบ้านหนองตาดำได้ดำเนินการเยี่ยมบ้านนักเรียนทุกคน เพื่อรับทราบข้อมูลต่างๆ และนำมาวิเคราะห์สภาพปัญหา ความต้องการ ความจำเป็น และความสามารถพิเศษของนักเรียนแต่ละคน มีการคัดกรองนักเรียนทุกชั้นเรียน ผลปรากฏว่า นักเรียนอยู่ในกลุ่มปกติร้อยละร้อย มีการรายงานการสำรวจสภาพการใช้สารเสพติด ยาเสพติดในระบบคาทัสซิสเต็ม ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ การดำเนินงานตามมาตรการด้านการรักษา โรงเรียนบ้านหนองตาดำมีนโยบายในการบำบัดรักษา และส่งต่อหน่วยงานสังกัดกระทรวงสาธารณสุข หรือหน่วยงานอื่น โดยมีกระบวนการดำเนินงานด้านการรักษา เป็นไปตามขั้นตอนระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนของครูที่ปรึกษา ซึ่งจากการดำเนินงานที่ผ่านมาพบว่า ไม่มีนักเรียนเข้าข่ายกลุ่มเสี่ยง มีการจัดตั้งคลินิกเสมารักษ์จิตสังคมบำบัดในสถานศึกษา เพื่อเฝ้าระวังสถานการณ์สภาพปัญหาพฤติกรรมนักเรียน ประสาน ตรวจสอบ ดูแลช่วยเหลือนักเรียน อีกทั้งยังมีการดำเนินงานด้านการให้คำปรึกษา เพื่อป้องกันไม่ให้นักเรียนไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด การดำเนินงานตามมาตรการด้านการเฝ้าระวัง โรงเรียนบ้านหนองตาดำ ดำเนินงานตู้เสมารักษ์ จัดทำขึ้นเพื่อรับเรื่องปัญหายาเสพติดและอบายมุขเพื่อดำเนินกิจกรรมในโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข นักเรียน ผู้ปกครอง และประชาชน สามารถดำเนินการแจ้งเรื่องปัญหายาเสพติดและอบายมุขของนักเรียน ผ่านช่องทางดังนี้ ผ่านทางโรงเรียนโดยตรงที่ตู้เสมารักษ์ ณ โรงเรียนบ้านหนองตาดำ ผ่านทางจดหมายจ่าหน้าซองถึงโรงเรียนบ้านหนองตาดำ หรือผ่านเพจ เฟซบุ๊ก โรงเรียนบ้านหนองตาดำ นอกจากนี้ยังมีการดำเนินการจัดตั้งชุมนุมเสมารักษ์ โดยมีคุณครูธวัชชัยชมพูวิเศษ และคุณครูประจำชั้นทุกระดับชั้น เป็นผู้รับผิดชอบให้คำปรึกษานักเรียน ซึ่งนักเรียนสามารถขอคำปรึกษาได้โดย เขียนปัญหาที่เกิดขึ้นกับตนเอง หรือพบปัญหาที่เกิดขึ้นกับเพื่อน สามารถเขียนข้อความมาใส่ที่ตู้เสมารักษ์ โดยข้อมูลจะถูกเก็บเป็นความลับ และคุณครูที่ปรึกษาจะหาแนวทางให้คำแนะนำ คำปรึกษานักเรียนเป็นรายบุคคล โดยทำบันทึกข้อมูลเพื่อจัดเป็นแนวทางในการแก้ปัญหาได้อย่างถูกวิธี การดำเนินงานตามมาตรการด้านการบริหารจัดการ โรงเรียนบ้านหนองตาดำได้ดำเนินงานอย่างเป็นระบบเพื่อให้ปลอดยาเสพติดอย่างเข้มแข็งและยั่งยืน โดยดำเนินงานด้วยระบบบริหารจัดการดังนี้ กำหนดนโยบายยุทธศาสตร์มาตรการต่างๆ มีการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน จัดทำโครงการ กิจกรรมเพื่อเฝ้าระวังปัญหายาเสพติดไม่ให้เข้าสู่โรงเรียน และมีห้องปฏิบัติงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข โดยครูและนักเรียนแกนนำ เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันให้เกิดขึ้นในหมู่นักเรียน สร้างเครือข่าย สร้างความเข้มแข็งให้กับโรงเรียนและผู้ปกครอง ร่วมกับสถานศึกษาในกลุ่มเครือข่าย ดำเนินการจัดทำบันทึกความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู กับโรงเรียนเครือข่าย สถานีตำรวจภูธรหนองกี่ และสาธารณสุขอำเภอหนองกี่ โรงเรียนมีความร่วมมือและประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ให้ความรู้เกี่ยวกับปัญหายาเสพติด กำกับ ติดตาม ประเมินผล และรายงานผลต่อหน่วยงานต้นสังกัด โรงเรียนบ้านหนองตาดำ มีการดำเนินงานห้องเรียนสีขาว สี่ฝ่าย ด้วยการให้จัดทำโครงสร้างห้องเรียนสีขาวประกอบด้วย หัวหน้าห้อง รองหัวหน้าฝ่ายการเรียน รองหัวหน้าฝ่ายการงาน รองหัวหน้าฝ่ายสารวัตรนักเรียน รองหัวหน้าฝ่ายกิจกรรม และนักเรียนแกนนำทั้ง สี่ ฝ่าย ตั้งคติพจน์ประจำห้องเรียน ให้นักเรียนได้รู้จักบทบาทหน้าที่ของตนเอง พร้อมทั้งการบันทึกการปฏิบัติงานของแกนนำทั้ง สี่ ฝ่าย ตลอดภาคเรียน และจัดทำโครงงานป้องกันยาเสพติด จัดทำบอร์ดความรู้ บอร์ดโครงสร้างห้องเรียนสีขาวภายในห้องเรียน ครบทุกห้องเรียน การดำเนินงานตามโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขของโรงเรียนบ้านหนองตาดำ ใช้รูปแบบวิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ในหัวข้อ การพัฒนาสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข โดยใช้รูปแบบหนองตาดำโมเดล ตามศาสตร์พระราชา เข้าใจ เข้าถึง พัฒนาดำเนินการตามกระบวนการบริหารจัดการที่ประยุกต์ขึ้นโดยใช้วงจร พี ดี ซี เอ เพื่อปลูกฝัง ป้องกัน และสร้างภูมิคุ้มกันที่ดีให้กับนักเรียน ด้วยการเรียนรู้จากการลงมือทำ จากการปฏิบัติจริงของนักเรียน โดยมีครูเป็นผู้ให้คำแนะนำ อบรม สั่งสอน ให้นักเรียนมีนิสัยใฝ่รู้ ใฝ่ทำดี และใฝ่รักษาสุขภาพเมื่อนักเรียนมีคุณธรรมหรือคุณลักษณะที่ดี ย่อมไม่นำความรู้ไปใช้ในทางที่มิชอบ ไม่สร้างความเดือดร้อนต่อตนเองและผู้อื่น และอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข พร้อมรับต่อการเปลี่ยนแปลงของสังคม ปลอดภัยจากยาเสพติดและอบายมุข โดยใช้วิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ หนองตาดำโมเดล จากผลการดำเนินงานส่งผลให้โรงเรียนได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติ เสมาปปส โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ดังนี้ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ได้รับรางวัลผลงานดีเด่นระดับเงิน และปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้รับรางวัลผลงานดีเด่นระดับทอง จากภาพความสำเร็จของการดำเนินงานด้านการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดและอบายมุขที่การันตีด้วยรางวัลอันทรงคุณค่า ทำให้ชาวโรงเรียนบ้านหนองตาดำ มุ่งมั่นตามอุดมการณ์ การเป็นสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขที่มีคุณภาพต่อไป